อ๋ออยู่อันนี้โอ้ มาเอาคนนี้แล้วพวก บีอยู่ต่อไหมโหกินปลาอยู่กลางน้ำเลยทุกคนเลย ต้มปลาเต็มหม้อเลยทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีตอนสายๆวันนี้ Larnoy สิไปหน้าสะพัดทุกคนสะพัดมาโซนไปเก็บปลาโซย อันเมื่อนี้นะไปตึกปลา เตรียมงานแต่งน้องสะพันทุกคนเอ้ยสะพันมาโซน Larnoy ผู้สาวนี่ก็เสาเอ๋แน่ค่ะ Larnoy บ่มีรถเขาเขาเอารถไปตัดผมเลยเฮ้ยสะพันไปก้อน Larnoy ไปตำลังมานี่ไปทุกคนไปนำกัน ตุลากับไปน้ำทุกคน
สบายดีทุกคน
<laughs> อันนี้ก็หลานในลีแหละหายกล้องมีอันนาบ่าวมาเลอไม้ทุกคนเออมื้อนี้นะ พอ Larnoy เป็นไข้กะไข้แน่ละทุกคนเออว่าจะไปหาหมอมื้อนี้แต่บ่ได้ไปซ้ำฟังมาก่อน กินยาละไข้แน่ ก่อนเอาไปมื้อนี้กะ ใส่สะพัดที่ Larnoy ไปอันกินปลาได้สะพัดตอนนั้นแน่ทุกคนเลย ไปให้ฟ้ากับไปนี่บอ
หายง่าย
เออ มาหอดผายสะพัดเลยทุกคน
เอาปลามาขอได้ปะ
คนหลายแห่งได้มาวันนี้กะนี่รถกับเจ้า ดังไฟฟิงทุกคนหนาว ลงน้ำยามหนาว ไม่ยอมตึกจะลง <laughs> นาก็มาแล้วได้จักโตละ บ่ทึกน้อยจะลงบัด
ปลาเห่เขาอยู่นี่จ้ะ ขนาดป้านี่จ้ะ บ้า นี่พี่ลูก
เสาเออยู่พุสะพันก็อยู่ตะฟ้าพุ เชื่อป่านะ เออ
แล้วลงไปที่ฟ้าไปดอกลาบลา
เออ
นี่จะลงเตอร์พุ่นบ่
อืมไปเลี้ยงควาย บ่มีผู้ไปเลี้ยงควายเฮิมขาวอยู่จับไม้ซอยไว้หน้านั้น ซอยบะกูด เรามาเริ่มไม้ตู้เพ้อ เรามาเริ่มไม้ บอกแก้วทุกคน ป่าดอกจุดควางปุ๊กเสื้อบ่ทันเนาะ
เออฟางแถวตื้นน่ะนะ ยกมันมันกว้างเหรอไปแต่
ปลาปะอันนี้ทุกคน หลายเติบเลยทุกคน ปลากิแลบตัวนี้เนาะ ปลาหลายได้ไฟสะพันอืม นี่สะเอทุกคน สบายดีสะเอ
สวัสดี
ขอโทษบ่ได้มาบ่
มาได้ว่าท่านเป็นว่าเป็นไอเลย
เออไอ้นะ <laughs> ลมหนาวเนาะเพื่อกลับไปนั่นไปนี่
เป็นว่าเป็นไอนะ
พอแต่ก็บ่สบาย โซนมันกับเจ้าตัวละน้อยมากินปลาบ่นั้นทุกคนเอ้ยบ่ได้งามเท่านี้นะเริ่มงามเขียวแล้ว ป้อหมดเล็บๆเลย <laughs> เจ้าบ่าวนะทุกคน
ดึงแห้งเลยได้ จะได้เด้วันนึงงชักเอา ยังอยู่
ตัวใหญ่เติบปานกินแลบ นี่ ได้อีกแล้วป้อหมานแท้ อ่า มากินหญ้านี่นะ กินหญ้าสองตัวมากินแลบตัวหนึ่ง อ๋ออยู่อันนี้โอ้ หลาย ดอกกระจักกระจาขึ้น เอาดอกนี้เลย ถือจะลุงวันนี้ <laughs> นี่อันนี้ก็ถือหลายเดือนเลยสามตัว
อันนี้กัน
ไปกินหญ้า
เฮาเราอยู่นี่กับลึกเลย
ในละเฮ้ย ตัวเยอะดิเนาะ ปลาพี่เด้อนี่น่ะ ปลาพี่เด้อแล่น
ปลาแกนแลบ
โอ้กินแลบเยอะทุกคนเดี๋ยวขี้ตบล้างก่อนย่ำไปบ่ล้างไงยะ อ่าโดกเลย
โอ้เห็นนี่นะเห็นมันสลี่นี่นะ
น่าถือแล้ว
อ่า
โอ้ถือแล้วทุกคน กินแลบ
เจ็ดนี่ โตหลายไอ้กูบัดประมาณนะปีเจ็บไม่รู้ ตัวบ้านแล้วแล้วสู้
เฮิบ
แล้ว ฮะ
โอ้ดอกหาจะลง <laughs> เยอะเด้เนาะ
เหยืดดิ
<laughs>
มาเขาก็เลยเนาะ
ถือแล้วทุกคน
เออ
โอ้ น่ะเอาคนนี้เลยพวก ถือหลายเลยเนาะ
แต่จับเจ้าผู้ประจับอะมึง
สี่ตัว
จับได้แต่แต่มันดอกชั่วโมงน่ะ มันเอาแล้วมือมาจับเอาเลย
โอ้เขาที่ถึงเขาฟังเรื่องมือ เงินเด้ พอเชื่อชื่อเลขชื่อนี่นะของตู่นะ บัตรที่สี่ เขาฟังเรื่องตู้
หมดเลย
มันถึงเราเนี่ย
ป้าหลายเลยเนาะ
ทักอะไรตะเบิดนะ
เป็นโงนหุ่น <laughs> เธอเย็นพร้อม
เย็นจะไม่ป่าจะไม่ ไฟเชื่อไฟทักทายกัน
เออขาวได้หอมได้
เนาะนั่นนี่พักหินนี่
ยองโตเนี่ยยองโต กว่าหันเนาะ เฮ้ยผู้ใดเฮ้กระติก
อืมโด่งละ
วัดฟ้าก็
โอ้ยไอ้กันย่อมคือกัน
<laughs> สะพานมาแล้วทุกคน สบายดี
น้องกับน้องเนาะ
วันนี้ตึกปลาเตรียมงานดองน้องชายทุกคนเลย
มือบันไลก็งานดอกบันไลค่ะเกา
งานดอง
ตูดสะพานทุกคนงานนี้ ตูดสะพานทอดแจ้งรถ <laughs> โซนโทสะพานอยู่ฟ้านางงามดีเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่ง ลมนะทุกคน ลมหนาวคือเก้าวันนี้กะเตะคะเดก็วาดเดี๋ยวอยู่มีแดดเดี๋ยวอยู่วาดเดี๋ยวบ่มีแดดเลย อันนี้ลำมันต้น หน้าสะพัดนี่หลายเลยทุกคนเอ้ยอยู่แค่เพื่อนก็กว้างมาพี่ก็มีอีนาน มาน้อยหัน อยู่พี่ก็มีแต่ไฮทุกคนเลยลงไปลงหันพายละน้อย บ่มีหน้าสะพัดหันมีหน้าพร้อม นี่อันนี้ก็โซนมาโท งามดีเนาะมาโทกะ นะ กะบ่ได้หลายไปเลยทุกคนเลยแต่ซ้ำนี้ก็ซ้ำสิกินแล้วเออกำลังเป็นดอก อืมเป็นดอก ตัวนี้เนี่ยบ่ได้ขึ้นคางโน่นน่าจะเป็นมะโถพุม เป็นอะไรเป็นเฮาเบ้แล้ว
<laughs>
หำบีอยู่สตอไม้โหกินป่าอยู่กลางน้ำเลยทุกคนเลย ก็เจ้าก็สิพากันมืดแล้วทุกคนปลาก็ได้หลายเติบสามคุ สามถัง อืมปลา
เดี๋ยวก็ไม่ได้เท่าตะเดียวนี่
หลายเติบ
อยู่ วันเดียวได้เหรอ
ไปทุกคน มื้อวันนี้ มาตึกปลาก็ด้อยนึงได้หลายแล้วก็พอแล้วก็มื้อ ตอนนี้มาเพื่อนสะพันแล้วทุกคน ผักสะพันงามมันนี่เนาะผักก็สบายได้มีผักบ่ได้ซื้อทุกคนเลย ผักอยู่โซนผักโหมก็งาม ซอเกตป่าที่เอามาก่อนนะทุกคน ย่างอยู่รถไถกับเจ้าท่านได้มาฮอด
มีอย่าบอกมันดังแล้ว
ผู้ใหญ่จะผู้ใหญ่ผู้นี้ได้ละให้นะ
ตอนนั้นมีปลาขาน้อยๆเนี่ย ฮะ
โอ้ป่าทุกคน
เมื่อสิเฮ็ดเธอแป๊บเดียวนึงนะ
โซ่เก็บ
ผู้พ่อเสียผ้านั่นน่ะ
ฮะ
พ่อเสียผ้า
เอาไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้อันนั่งอยู่เนาะ
บ่แยกไอ้คนละแผนกอะนะ
โหกระตายบอก
เออช้าระยะว่ะ
จอกเอาพี่อ้อบอก
ที่มันเอาไว้บ่
มาทางนี้ก็เจ้าซอยซีนปลาทุกคน ซอยก้อย จากมะฮุ่งตำ บักกกตาลนี่ทุกคน กกตาลเป็นมะและเป็นตาเสียดายแต่สะพันเว้าปะมันพัดมันนั่นถือหลังเฮิน ต้มปลาเต็มหม้อเลยทุกคน พดกัดกัดเลย ก้อยปลาต้มปลาแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้ยมันบ่ได้เอาง่ายป่านนั้นวังหลงแล้วก็ย่านปีกแล้วก็พ่อผู้
แต่แซ่บได้ตามมะฮุ่งกะ
ได้บ่หลายพอจะมีไข่
เป็นสีคัก
อันนั้นได้ของหล่นของเล่าได้
มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน ก้อยปลาต้มปลา พู้นสาวพันยังโคอยู่กับสาวเอน ดอลลาร์กินน้ำหนา แซ่บบ่ยอง เหลืออยู่ขอบปะนะคักอะไร <laughs>
มาพี่เด้อ มืออื่นพุ่นมือล้างโคย
ซ้ำสีล้างเนาะ
ไม่รู้ปานนั้น อืม เนี่ย ลูกสาวเงา ลูกสาวเงา มือสุดท้ายเซ็กของ
คนง้อแม่งเด้อ
กินข้าวแล้วก็เฮามาล้างถ้วยล้างบ่งทุกคน
ตอนนี้แล้วนะเอาไปเสิร์ฟกับซ้ำนั้นบอก ค่อยน่ะเป็นขั้นน่ะกลางคืนน่ะเก่าผู้เจ้าน่ะบ่ฮู้มือเลยผู้เจ้าเก่า
ถ้วยแบบนี้ก็มีเนาะ
วุ่นวายเลย
น้อยค่ะ
แบบน้อย พอดีงาม แบบเฮาเสิร์นกินนะค่ะถ้วยใหญ่อัน ว่าตักหลายพอหลายพวกตักน้อยพอบ่งามถ้วยนั่นนี่พอดีทำนี้นะ เพราะว่าเสิร์ฟกับปุ้นก็บ่ได้
ล้างถ้วยแล้วแล้วก็ Larnoy ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า